สงสัยกันไหมคะว่าทำไม Heatwave ปีนี้มันถึงทั้งร้อนทั้งอยู่นานอยู่ยงคงกระพันมากกว่าปกติ สาเหตุส่วนหนึ่งมันมาจาก climate change ค่ะ นี่ไม่ได้พูดขึ้นมาข้างๆคูลๆเพื่อให้เบื่อคำนี้นะคะ แต่ว่าจะมีเหตุผลมาเล่าให้ฟังด้วย เหตุผลที่ Heatwave แรงและอยู่นานส่วนหนึ่งเป็นเพราะ jet stream อ่อนกำลังค่ะ jet stream ในที่นี้คือ subtropical jet stream หรือกระแสอากาศที่ไหลในบริเวณจีนตอนใต้ ยาวอ้อมโลกผ่านแปซิฟิกไปอเมริกาเหนือไปยุโรป ที่มันช่วยทำให้เครื่องบินที่ข้ามจากทวีปเอเชียไปทวีปอเมริกาไปได้เร็วกว่าขากลับนั่นแหละค่ะ Jet stream เป็นคลื่นอากาศที่ meander หรือโค้งขึ้นโค้งลง ถ้าเมื่อไหร่ที่มันโค้งลงเหมือนหน้ายิ้ม อากาศเย็นจะเคลื่อนตัวลงมาในเขตกึ่งร้อน เมื่อปะทะกับอากาศร้อนบ้านเราก็จะทำให้เกิดฝนฟ้าคะนอง แต่ในทางกลับกัน ถ้า jet stream โค้งขึ้นเป็นหน้าบึ้ง อากาศร้อนจากเขตร้อนก็จะเคลื่อนตัวเข้ามาในเขตกึ่งร้อน หรือว่าสูงกว่านั้นด้วย ก็กลายเป็น heat wave ที่เราเจอกันอยู่นี้ทีนี้เวลาอุณหภูมิเฉลี่ยของโลกเพิ่มขึ้น อุณหภูมิที่ขั้วโลกเหนือได้เพิ่มมากขึ้นกว่าส่วนอื่นๆ เรียกว่า polar amplification มันทำให้ jet stream เนี้ยโค้งมากขึ้น และตัว wave ก็เคลื่อนตัวไปได้ช้าลง ทำให้สภาพอากาศก็ยิ่ง extreme แล้วก็อยู่นานนาน heat wave มันก็เลยแรงแล้วก็อยู่นานไม่ไปไหนนั่นแหละค่ะ